สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาดูวิธีการทำข้าวต้มมัดกันนะคะ เป็นขนมไทยอีกชนิดหนึ่งที่ทั้งหอมมันอร่อยมากๆ นั่นก็คือข้าวต้มมัดค่ะ ตามมาดูกันเลย เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะสองสิ่งที่เราต้องเตรียมก่อนทำข้าวต้มมัด อย่างแรกก็คือข้าวเหนียวนะคะ นำข้าวเหนียวล้างให้สะอาดสักสองน้ำ หลังจากนั้นแช่ในน้ำเปล่าสะอาด ประมาณ 4 ชั่วโมงขึ้นไป ข้ามคืนก็ได้ค่ะ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็นำมาสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ สิ่งที่สองนั่นก็คือในกระทะนั้นต้องใส่หัวกะทิลงไปตามไปด้วยเกลือป่นเล็กน้อย หลังจากนั้นทำการเปิดเตาเปิดไฟพอประมาณ แล้วคนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วใส่ใบเตยลงไป ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ให้ใส่ข้าวเหนียวที่เตรียมไว้ของเราลงไป แล้วคนเข้าด้วยกันค่ะ ค่อยๆคนไปในทิศทางเดียวกัน อย่าคนมากเกินไปนะคะ จะทำให้ข้าวเหนียวของเราหักได้ และทำให้เม็ดข้าวเหนียวไม่สวย หลังจากคนไปสัก 2-3 นาที จะเห็นได้ว่าตัวข้าวเหนียวจะดูดซึมหัวกะทิของเรา ทำให้ข้าวเหนียวพองตัวและจะเยอะขึ้นนะคะ แล้วเราจะคนแบบนี้ไปเรื่อยๆ สักประมาณ 5 นาที หลังจาก 5-6 นาทีแล้วก็ปรับไฟอ่อนๆได้เลยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าข้าวเหนียวค่อนข้างจะแห้งตัว เหมือนสุกเล็กน้อย แล้วให้เราทำการใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ แล้วทำการคนๆไปเรื่อยๆ จะเห็นได้ว่าข้าวเหนียวของเราจะมีความมันเงา เราก็คนๆไปเรื่อยๆ จนกว่าข้าวเหนียวของเราจะเงาสวย พอสวยแล้วเป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้ค่ะ ใบตองที่เราใช้ห่อข้าวต้มมัดก็จะมี2ชั้นนะคะ มีชั้นนอกกับชั้นในค่ะ และสำหรับที่มัดเราก็จะใช้ตอกนะคะ ตอกนั้นใช้ชุ่มน้ำให้นิ่มก่อนสักประมาณ 2-3 ชั่วโมง หรือว่าถ้าไม่ได้จริงๆก็สามารถใช้เชือกแทนได้นะคะ สามารถซื้อได้ทั่วไปตามซุปเปอร์มาร์เก็ต สำหรับกล้วยต้องทำการปอกเปลือกให้สะอาด แล้วทำการผ่าครึ่ง ถ้าชอบชิ้นเล็กก็สามารถทำได้ หรือถ้าไม่ชอบกล้วยก็สามารถใส่อย่างอื่นแทนได้นะคะ เช่นถั่วลิสงค่ะ เวลาที่เราห่อนะคะ เราจะจัดใบตองได้อย่างที่เห็นค่ะ คือการเอาหน้าที่มันกว่าขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนำข้าวเหนียวที่เราได้ผัดไว้ ใส่ลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็วางกล้วยที่ผ่าแล้วลงไป พอเสร็จเรียบร้อยแล้วทำการห่อแล้วก็พับเก็บริมของตัวใบตองนะคะ อย่างที่เห็นพอเก็บเรียบร้อยแล้วก็พับไว้ข้างหนึ่งก่อน แล้วก็พับอีกข้างจับจีบนะคะ ช่วงนี้อาจจะยากสำหรับมือใหม่ค่ะ แล้วก็จีบมุมทั้งสองข้างเข้าด้วยกันค่ะ ต่อมาทำด้วยกันอีกหนึ่งรอบ ก็จะได้2ชิ้นอย่างที่เห็นค่ะ ต่อมาทำด้วยกันอีกหนึ่งรอบ ก็จะได้2ชั้นอย่างที่เห็นค่ะ พอได้2ชั้นเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำทั้งสองมาประกบกัน เรียบร้อยแล้วเราจะเอาตอกมาพันแล้วหมุนหมุนให้แน่นไม่ให้หลวมค่ะ พอได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำข้าวต้มมัดไปเรียงบนซึ้งค่ะ แล้วเราก็จะยกไปนึ่งในซึ้งที่มีน้ำเดือดในไฟแรงประมาณ 1-2 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับความใหญ่ของต้มมัดด้วยค่ะ พอเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะยกออกมา แล้วพักไว้ให้เย็น พร้อมเสิร์ฟค่ะ การทำข้าวต้มมัดก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ และยิ่งเป็นขนมไทย ทั้งหวานหอมมันอร่อย และยังเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆอีกด้วย